รวมรถมือสอง jk ค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับรถสวยๆที่มีชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ สีดำด้วยค่ะ ดูเข้มดูดีนะคะ ราคาน่าจับต้อง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Mitsubishi Attrage นะคะ รถ สี่ ประตูค่ะ รถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เกียร์ออโต้ มีชุดแต่งรอบคัน เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ วิ่งทางไกลสบายหายห่วง หน้าหลังยังสไตล์ของเดิมๆอยู่เลยนะคะ น็อตไม่ขยับค่ะทุกท่าน รถสวยๆพร้อมให้จับจองนะคะ ไม่ได้ดูดีแต่ภายนอกนะคะ ภายในก็ยังสวยสมบูรณ์ พวงมาลัย เอส อาร์ เอส มี แอร์แบ็ก นะคะ เกียร์ออโต้ เพลงมีฟังค่ะ ด้านหลังกว้างๆ ใส่ของได้จุๆเลยค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เลขไมล์เพียงแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ชุดแต่งก็มีให้แล้วครบเลยนะคะ รอบคันเลยค่ะ บางจุดก็อาจจะมีตำหนิกันบ้างนะคะ ดูรูปจากเบื้องต้นนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตัดสดต่อรองหน้ารถกันได้ สนใจรถยนต์คันนี้ดูรถตัวจริงได้ในอำเภอหนองหินจังหวัดเลยค่ะ โทรคุยติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันก่อน ขอข้อมูลเบื้องต้นเพิ่มเติมกันก่อน เพื่อประกอบการตัดสินใจ ติดต่อทักไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลและช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ